นิทรรศการหน้ากากเอเชีย หน้ากากญี่ปุ่นมีความสวยงามน่าชมชาติหนึ่ง เพราะรวบรวมประเภทหน้ากากเป็นหมวดหมู่น่าศึกษา ประเภทแรกสำหรับฟ้อนในเทศกาลทางศาสนาในวันปีใหม่ เช่น ระบำสิงโต สัตว์ผู้พิทักษ์พระธรรมของพระพุทธเจ้า แบบที่สองสำหรับแสดงในราชสำนักและโบสถ์ของชินโต ได้รับอิทธิพลจากจีนผ่านมาทางเกาหลีบ้างก็มาจากเอเชียกลางหรืออินเดีย ซึ่งยังพบได้ในญี่ปุ่น แบบสุดท้ายคือหน้ากากละครโนะ ผสมผสานสองแบบแรกไว้ด้วยกัน หน้ากากโนะยังคงใช้แสดงมาจนปัจจุบัน เป็นหน้ากากแกะสลักไม้ลงรักสีสดใส ขนาดแคบกว่าใบหน้าจริง บ้างก็เป็นตัวตลกแปลกๆ สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยา